น้องน้ำล้นทางอีกแล้วทางนี้ น้องปื้มมาก่อน มันก็มาเบิดเอามาลงนี่หมองเดียวเนาะทางนี้มีแต่ผู้สาวบ่ได้ปลาจักโตค่ะบ่ได้ปลาจักโตโอ้
เดี๋ยวดิ
สามเที่ยวแล้ว
เดียวตัวเดียวก็น่ะ
แม่มบัดนี้
เอา พี่น้องคุณ
หมานหมานซะ
ปลาโอ
เออเมิดมือเอาโล้ด
คุณพี่น้องเหมือนมือปลาสลิดไง
ปลาสลิดไง
ปลาสลิดไง
พี่น้อง
สา
เอ้ยกูนึงแล้วให้หยังไปใส่อีกเข้า
เอาเดี๋ยวยังไป
จ้าแม่น้องไข่จ้ะ
สวัสดีจ้าแม่น้องไออิสานบ้านน้อยจ้ะ
ว่าสิย่างเบิ่งปลาบืนน้ำมันทาง
เบิ่งแน่พี่น้องน้ำไหลทาง
ถ้าได้ปูได้ปลาน้ำทาง
โอ้ยฝ นเศร้าตกเลยเด้ แต่ว่าหางน้ำเต็มทางนี่นี่
เข้าแล้ว แดดออกแล้ว
มาสิไปยามปลาจ้ะ เนี่ย มีปลาบ่มีปลาบืนน้ำทางบ่
ตอนนี้เราย่างเบิ่งกัน
นี่ยังกัน
จะมีปลาคอยใหญ่บืน
จะมีปลาบ่พี่น้องไหลน้ำทางเลยเด้นี่ไหลอาบทางแต่ว่าน้ำลดลงแน่เราจำ ใบมา เมื่อเช้านี่เต็มอยู่ นี่ เอ้ยไหล น้ำทางปาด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 เด้เพิ่น
ปลา
มาเบิ่งแน่พี่น้อง อาจับปลาน้ำทาง เอาวันนี้คือเห็นบืนมันสิบืนแต่เช้าติเหรอ เนี่ย
ขึ้นแล้วปลาบืนปลาออก
ลงเนี่ยน้ำทาง <laughs> ยางน้ำทางมา เอ้ย มันบ่ออกมันบ่ออก นี่พี่น้องเอ้ยเพิ่นน่ะไหลไปน้ำทางไปพุ่น
มันหล่นมันหล่นคู่
ตีรถน้ำทางหล่นแล้วมันหล่นออกนี่ ไปยามปลาเฮ้าบัดนี้ น้องน้ำหล่นทางอีกแล้วทางนี้ น้องปื้มมาก่อน
ปลาแลนเซี่ยวๆอยู่
เฮ้ย
คุณ
น้องแน่ น้องปื้มมาก่อน เอา สิไปยามหน้าน้องปื้มคือก่อนล่ะพี่น้องมันแต่ว่าสิหาปลาน้ำทางเอ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะ เอาปลา โอ้ยมันทางเด้อพี่น้องนี่ทางเด้อนี่น้ำลุยน้ำเด้อ น้ำปลามันก็ฮอดพี่เนาะ ตะกี้มันอยู่ทางหน้าเฮาบัดนี้มันหล่นลงมาพี่แล้ว แม่พี่น้องสิพาพี่น้องหาปลาน้ำทางเด้อจ้ะนี่ เห็นไหมจิต
ใหญ่อยู่ในน้ำ
เออ เนี่ย น้ำล้นทาง
ฮะ ไปแล้ว
ฮะ ไปเบิ้ง
ไปเบิ่งกัน
<laughs> ไปเบิ้งก่อน ฮอดถึงขันนี่มันสิเหลือหรือผาดัง ถึงขันน้ำล้นทางไว้ พี่น้องลงเนี่ยโอ้ ลุยน้ำ ไปเบิ้งน้ำกัน ว่าบืนขึ้นมาติ ว้าไปบ้านก็เห็นปลาอยู่ตรงนี้พี่น้องน้ำใสใสด้วยนี่ ใสติ่งหนิงมันหล่นทางตรงนี้เพื่อนอ่ะ
คุณปลา
ใสล่ะ น้ำไปแต่เล่นดีคักมัน โอ้ย ผดังหลุดเตะ บาดผดังหลงปืมหลุด เอามันบืนขึ้นมาบ่ บาดพี่น้องน้ำเขาก็ลงมานี่ <laughs> ขาด <laughs> อันย่านผดังหลุดโอ้ยมันยังผดังหนึ่งอยู่ นั่นนั่นนั่นเหลือผดังหนึ่งแต่ว่าสิกล้าลงไปเอาบ่ น้ำมาคักแน่แท้พุ่น พุ่นน่ะ ช่องนี้มันสิลงไปหนองสลาเด้อจ้าพุ่นทางพุ่นหนองมันสิมีหนองใหญ่อยู่ทางพุ่น นี่ไงพี่น้อง พุ่นละมาจากหน้าแม่น้องไอ้พุ่นละ น้ำเส้นนี้ เนี่ย ปากทางมันพี่น้อง เอ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะปลากำลังลง
ปลา ปลากำลังโลก
มันก็มาเบิดเอามาลงนี่หมองเดียวเนาะ ทางพุ่นทางหน้าเฮามันมาลงหมองนี่หมองเดียว
ผ่านนี่ก็คือสิไปหนองสลา
ผ่านนี่ แมน <laughs> ผ่านนี่ขึ้นลงหนองสลาเลย คักแน่แต่พี่น้องน้ำแม่
นี่รักนี่
โอ้ยพี่น้อง ไปเมดแล้วมาหน้าน้องปื้มคือเก่าล่ะจ้ะโอ้ เอาบ่ได้จักโตแต่ว่าพี่น้องทางผุนเพิ่นเอิ้นว่าเอาแนวไปใส่เพิ่นน่ะเพิ่นบ่มีแนวใส่
จะได้ไปเอาน้ำเพื่อนพุ่นละคือเฮา
<laughs> เพิ่นว่าเพิ่นยามจนว่ามีแนวใส่หรอเพิ่นน่ะเอา มัดเบิ่งก่อน โอ้ยสิได้ไปเอาน้ำเพิ่นล่ะคือเพิ่นบ่มีแนวใส่เพิ่นน่ะหาขู่ไป ขอน้ำเพิ่น <laughs>
กำลังเฮ็ดใหม่นี่เฮาแห้งคักโพด
ไอ้พี่น้องเพิ่นเอิ้นไปเอาปลาเพิ่นน่ะ เพิ่นบ่มีหม่องใส่ <laughs> ทางนี้มีแต่ผู้สาวบ่ได้ปลาจักโตค่ะบ่ได้ปลาจักโต
ศูนย์เนี่ยเต่าล้นที่ว่างั้นน่ะ
เป็นหยัง
ล้นมึงกับบ่อยกูขี่รถน้ำแน่นอนปะนะ
<laughs>
ผมจอดหน้าผมยี่วินปะนะมันว่า
ก็ได้หลายค่ะแต่ใจ
อืม
โอ
สามเที่ย้วดิ
สามเดียวพุ่นเดียวถืออยู่เลยต้นน่ะ
สามเที่ยวแล้ว โอ้
อันนี้บ่ทันได้เอาขึ้นนี่
หมดไปอยะทางผุนหมดไป
ท่านเอาคืน เอาคืนไปบ่เนี่ย
ไปเข้าไปเบิ่งในผดังน้ำเล่า
เอาขึ้นมาฝาก
โอ้พุ่นพุ่นแหม่เบิ่งแม่ตำ
พุ่นพุ่นเต็มอยู่ปะ เอาคูมาเอาคูมา
เอาถังมา เอาถังมา
เอาถังมาแม่นอัน
เอามาปลาลง
แม่น้องไปเอาถังมา
เสียรถเรื่องนี่
เอ้ยเพิ่นตักเอา
บ่แห้งคัก
ตักให้เอ้า
เอาถังมาใส่
ดี
ถังไปใส่เอา
ว่าขวดนี่ผลบักหลายเลยมัน
ไอ้พุ่นเต็มนั่นเลย
เฮ็ดจังไดยังสิลงไปเอาได้ไปตักเอาเตะ
ตักเอาแล้วพอมันแรงขึ้นไหมครับตักไหม
ไป
ตัวดิ
พี่น้อง
ของแท้ครับของแท้นะครับเด้อนี่ปลาลงสิครับ
ตักเอาเด้อนี่ โอ้เพิ่นต้องลงสอนเอาแม่มบัดนี้
เอา
พี่น้องเบิ่งแหน่
เอ้ยหมดไปบัดนี้
ห่วย
โอ้
บ่ตัวนะครับนะของแท้นะครับนะ
ย สอนเอาเพิ่นเอาอันนั้นเป็นตรงคือเฮาบ่ได้เพราะว่ามันน้ำแห้ง เอาลง
ต้องสอนเรา
เอ้ยพี่น้องเอ้ย
อันนี้ ฝากเด้อฝากพี่น้องบ้านดงน้อยเด้อฝากพี่น้องครับพี่น้องกัน
พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่น มาเบิ่งมาเบิ่ง โอ้ยยามปลาบ่ได้
อันนี้ปลาสดๆเด้อครับ
พี่น้องเพิ่นเลยเอิ้นมาเอาพุ่นน่ะ
พุ่นพุ่นทางพุ่นสอนแน่นั่น
บ่ท่านไหนท่านคุณ
เอาว่า
ว้ายคือวางกันมีการแท่งทางพุ่นความเตี้ย
ก็ไป ตัวใหญ่มันสิบ่ให้ตี
โอ
ใจโตน้อยนะ
้
ไอ้เจ้าตัวหน่อยแม่นวะนี่
ติ
เสียใจปลาหยังไปเชียงมาคอ
อย่าได้ปลาคอไปหมกนี่แล้วไปใส่ขอสากนี่แม่
อยากได้หมดละ เออ
นี่
โอ้ยสิได้หยังไว้ปิ้นกันให้โตน้อยๆอ่ะเออ
แม่น เออ
โอ้ยมีตัวหน่อยได้สั่น
อยากได้ตัวใหญ่นะมิเด้
ตัวใหญ่มันมีแหม
นั่นอยู่ทางก้นนั่น
นั่งก้นนั่นติ
ปลายังบุล่ะทางนั้น
แต่ว่ามันมีแต่ปลาเข็งไม่เห็นไหม
เอาหมดนั่นละปลาหยังก็เลย
เบิดนั่นละว่าไปสละ
ปลาหยังก็เอาหมดนั่นละ
พ่อไปใส่ขอสากนี่นะ
เอาให้พี่น้องอีบ่แพงนี่ผมอ่ะผมว่า
เออ
เอาไปว่าอัน เอาน้ำเข้าบัก
พี่น้อง
ปาดพุ่นเราเอาไปฝาก
พี่น้อง
สมังามแท้
ฝากพี่น้องงามคักงามแน่
งามคักงามแน่
เออ
ใหม่ๆ
ปลา
จะไม่ยิ่งกองโจ
สดๆมีแต่ปลา
แต่ว่า
โก้เลย
มีเฮียนอยู่แม่สิมีหม่องอยู่ว่าหา
เอา
โอ้ก็เฮ็ดเถียงนาอยู่นา
เอาอีนี่
ก็เฮ็ดเสียงเอาตัวติ
มีเฮียนอยู่นะ
เออว่ามีเฮียนก็มีหน้าอยู่ก็มีหม่องอยู่ดอก
เนี่ยก็มีหน้าดอก
เอา
หมดแดงกัด
ลงไป
ขึ้นนี่เด้อ
เดี๋ยวนี้ ปลาตึงอยู่วังหน้า
ไป
หลายคักแล้วพี่น้องเอา
ไปเฮา
กำลัง ลงมาหน้าเฮาแหละ
มันกำลังสีลง
หมานคักหมานแน่พี่น้องเอ
คือมาลงแต่หม้องนี้หมองเดียวแท้
ย
เห็นผู้บ่าวเถอะตัว
แม่นอยู่
ป้ากับมักบ่าวเถอะตัวบัดนี้
มันเห็นผู้เบา มันเอาหมักสาวได้ปลาก็เลยโอ้ย
น้องมักสาวน้องมักบ่าวเนาะป้าก็ได้
ไปไปขอบคุณหลายๆเด้อ
เอาอย่างดี เอายังไง
ไปสิได้ไปใส่อัน
เอาอีกแถมอีกพะนะ
แถมอีก
พี่น้องกันเนี่ยกันกินไปหนาอยู่ร่วมกันเนาะ
เอ้ย หมองของผู้สาวมันบ่ลงมันลงของแต่ของผู้บ่าวนี่เอาเบิ่งกันน่ะเอ
ไป พุ่นน่ะเครื่องคู่พุ่นแล้วฝาก
้ยบ่หมดดอกปลาปลาปลาบัดนี้ ขอบคุณหลายๆแม่พี่น้องน้ำล้นคู่โอ้ย มื้อเช้าพุ่นเลอะเด้อจงไว้ถาน้ำในเด้อมื้อเช้าสิมายามใหม่
ใส่กันน่ะยามปลาพอกันพี่น้อง
ยามปลาพ่อกันหมานหมานซะ
ปลา
อัน
โอ
เออเมิดมือเอาร้ด
พุ่นพี่น้องเมิดมือเมิดเว้นยามปลาพี่น้องพุ่น
ไปยามถ้าคุณบ่ได้เพิ่นเลยไปเอา
ไหลบ่ได้ไหลอันมันไหลแห้งคักโพดน้ำก็ได้มันนั่น
อันนี้ก็สิมาหน้าน้องปื้มอีกแต่ว่าไปอันทางน้องตะล่านั่นอันบ่ได้เพิ่นเลยเอิ้นไปเอาบ้านตะล่า
เออ เออ
ได้มาแน่อยู่
หลายหลายอันนี้ข้าวเดียวนึงได้เนี่ยเข้าเจ้ายามไปบ้างหัน
ไป ไปหน้าน้องปื้มบัดนี้ไปย่าง
ไปเครื่องถัง ทางนี้ต้นน้ำเด้อจ้ะต้นน้ำที่ไหลตาไหลตาลงไปหั่นล่ะสิอ่อนลงแล้วคันทางนี้อ่อนทางนั้นก็อ่อนคือกัน แต่ว่าทางนั้นกำลังหล่นทางอยู่ทางพุ่น ไม่ยัง คักสิ
ป้าคุณเหลือป้ามาเบิ่งเพียง้
โอ น้ำมันอ่อนลงแล้วมันอัน
พูดน่ะ
ปลามันลงได้เนาะ
พูดน่ะ
อี
เบิ่งเด้อมาเบิ่งเถอะ
ได้ลำเอาบ่ ปลาเท่ามาจากถังล่ะ
ครั้งเดียว
<laughs> พี่น้อง ถังเดียวไปเอาขึ้นเอาขึ้น
เอาเรื่องเกี่ยวทั้ง กับพ่อน้อยเอา
สิบ่ได้แก่เสียใส่เอา
<laughs> จังสั่นเหลียวเอามาถังเดียวอ่ะ เออเอาขึ้นมากันนะ ปาดปาด พี่น้อง หวี ถังเดียวยังสิมากักแน่เถอะ แม่มปลายังแน่หรอปะนี่ เอา
ปลาเทิงยั่งแล้ววะทั้งปลาคอน้อยเด้อรอบนี้
เตรียม เออ
ปลาคอน้อยก็มี
เอาขึ้นมาอันละมกแซ่บ เดี๋ยวกันนะ โอ
โอ้ยป้ลาเข็งเอ้าปลาอีหยัง
ยเอาปลาสลิดตัวใหญ่ก็มีโอ้ยอย่าปลาสลิด
ไปหยังเอ้า
ปลาสลิดไง
ปลาสลิดใหญ่
เออปลาสลิดใหญ่
ออกจากสา
พี่น้อง
ปลา
ปลา
ปลา ปลา
โอ้เต็มคุเต็ม
โอ้
เต็ม
คุ
โอ้โอ้
คู่เนี่ย
เต็มคุเลย
งามงามเลยพี่น้อง
บา ดปลาสลิดใหญ่
สลิดไง ปลาสลิดนี่
เอ้ยคู่หนึงแล้วเฮาหยังไปใส่อีกเฮาเบิ่น
เอาเดี๋ยวยังไปใส่บ่เนี่ยทางคุณ
<laughs> แก่เสียเด้อบ่มีผู้ใดขึ้นเนี่ย
แก่เสียใส่
เอา
แก่เสียใส่
โอ้ย
เขาก็เห็นถือมาสอง
โอ
เออ้ จะเอาไปใส่อีกเจ็ด
คู่หนึ่งน้องตื่นเป็นคนถือ
อ๋อคู่หนึงน้องปุ่มแว่เฮียนน้องปุ่มบ่ออกมานำ
เตี้ย โอ้
นั่นกะละมังไอ้เจ็ด <laughs> นั่น
ไป เออ
กะละมัง
โอ้ยมันหนักกันแล้วมันห้าง
ใส่เสีย
เออเนาะ
แก่เสียเจ้าตัว พี่น้อง แก่เสียแม่ต้องไปใส่แล้ววะเอาเดี๋ยวเนี่ยโอ้ยตัวน้อยๆเอาไปปล่อยไว้น้ำ
ป้า
นั่นน่ะโอ้ย เอาไปปล่อยน้ำจังซั่นมันสิไป
สิไปปล่อยใส่แล้วมันจังสิอัน
ใส่กระสังไว้มัน
น้ำคือลวดทงเนี่ย
ใส่กระสังไว้ก่อน
ลวดทงลวดหา
เป็นจังไดบัดนี้เป็นตาได้แก้เสียใส่บ่
ซื้อผ้ามาใหม่พะนะ
โอ้น้ำอ่อนแล้วอ้าวโอ้ย
มาใหม่ โอ้ยตกโศกพอดีพี่น้อง
โศกเด้นั่นโศกเด้นั่น
โศก โอ้โอ้โอ้ขึ้นมาได้บัดนี้
ขนาดท้องก็เพชรใส่ได้นี่
กะสิพอดีล่ะกับอันนี้กะสิพอดี
เออแม่นพอดีกับถัง
เพราะว่าเฮาใส่เฮ็ดใหม่ๆอยู่อันนี้
โอ้ยบกลงแล้วพี่น้องบัดนี้
กับมันออกข้างไปพุ่นเห็นบ่
รอบใบบกลงอ่อนลงแล้ว
ตอนลง
ที่ละต้นน้ำ อ่อนลงแล้ว
ต้นน้ำพุ่นไปแห้งกันห้างข้างเฮา มีพอพุ่น
ให้ตัวเป็นโศกน้ำอยู่คันมันบ่โศกน้ำนี่
<laughs>
แจ็คสิแอบใจเด้อว่าหั่น
ไป พอดีละก็ใส่ถังเขาเต็มถังพอดีละ
เต็มทางพอดีละเฮา
แต่ว่าได้อีกดังหนึ่งแต่ดังนั่นที่ถือเขามาเจอ
บ่พยายามเลยอันนั้น
ตี
บ่คือ
หมดละตี
บ่หรอก
<laughs> อ่อนลงแล้วมันอัน
พอดีบ่หลาย
พอดีเขาสิได้เต็มถัง
พอดีเลยบ่ได้ถอดเสื้อดอกพี่น้อง
บ่ต้องถอดเสื้อออกเฮา
<laughs> แม่นไป
เฮาบ่ใส่อัน
หลอดโตไป หลอดโตไปบ่ได้แก่เสียใส่ละ
อืม ถอดตัวไป
เต็มถังพี่น้อง <laughs> เต็มถังอีกคือเก่า
นี่ล่ะ ยามมัน ยามหมดฝนยามเกี่ยวข้าวแล้วมันก็แล้ง้แห้งเนาะ
โอ ย มัน
บัดยามมัน มามันก็มา
ยามมีก็มีแต่ว่าเราไปจับอันนั้นไว้กับมันอยู่ดอกไปใส่อัน สาไว้จังน้อยใส่กระสังไว้ ปล่อยลงนั่นหน้า
เดี๋ยวจะเสียดายอันนี้ เป็นยังไง
ทางในแม่น้องไป
บ่ได้ถอดเสื้อพี่น้องเต็มพอดี
มา ยำใดก็หมานยำนั่นพี่น้อง
เต็มพอดีงานหลายค่ะ
โอ้ย น้องปื้มล่าไหลประมาณน้ำไปหลายถุง
น้องปื้มล่ะ
<laughs> วันนี้ก็ยามปลาคือเก่าล่ะจ้ะหมานคือเก่า
คือการบ้านสิบ่
ควร
มาไปหมกเด้อพี่น้อง
แล้วน้องปื้ม
สิหมกไปฝากกันคุณในโคน้ำโย
ผู้ใดอยากมกก็มกพี่น้อง
ก็ซื้อ ผู้ใดอยาก
เออ
เด้อพี่น้องมาเด้อ
ประตูมกอยู่หุ่นหอมห่วยๆอยู่
อ๋อหอมห่วยห่วยอยู่โอ้พอดีละฝากประพิษน้ำเนาะผู้ใดอยาก
โอ้พักกันแย่ง
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อจ้าอิสานบ้านดงน้อยจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
ไป